ครับเพื่อนๆตอนนี้ปลาเข้าจั่นแล้วครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ก็พอได้ครับ ครับเดี๋ยว ครับ <laughs> อยากเปิดกว้างครับ ลื่น น้ำมันลดครับ เฮ้ย เฮ้ย ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ลื่นๆมือครับ อ้าว หายไปไหนแล้ว สองตัวป่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเชือกออกก่อนครับ อืม หักออกเลยครับ เกะกะ นี่ครับตัว มีปลาช่อนด้วย เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจับขึ้นมาแล้วให้ถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับผม อยากจะเห็นเห็นจับตอนสดๆสองตัวครับ กระโดดไปกระโดดมา ไปไหนซะแล้ว เดี๋ยว ผมจับสองมือก่อนครับโอเคครับผมได้จับได้แล้วถ่ายให้ดูนะครับ